บลาดีพี่น้องมัจจุบุสุกนเด้อจ้ามีอดกะสิมาเห็ดกับเขาพี่น้องเด้ออ่าสีต้มปลาเน้นแล้วก็เห็ดแก่มักเล่นลวกพักเนาะที่เรียกกัว่าสีอ่อมเขียดน้ำแต่ว่าโอดว่ามันเด้กแล้วโบเห็ดกะยาอ่อมเขียดว่าเห็ดมืน่นตอนเศร้าคนมาให้ต้มปลาเห็ดแก่มักเล่นลวกพักเอาพี่น้องหนึ่งจ้าไม่ต่วนเข่าพี่น้องเนาะ ช่วยข่าวแล้วก็สีเห็ดกินต่อข่าวนี่ก็รอ้นมาเพื่ออ้นเพี่น้องเดินมาเพื่ออ้นใหญ่นั่นแต่เห็ดกินแล้วก็สีไปจะกินกี่พุลละกินเพื่ออ้นใหญ่เพราะว่าเพื่อกระยานลูกเนาะกระยานลูกเพื่อนเลยอ้นเห็ดอีพีแหละเอาไปปั่นชูเพ่นกินกี่พุ่นกินเนื้อสัมาซามาแล้วเรบอว่างั้นว่ะป้า กินแล้วแลเราจะมาเอาพี่น้องมากินแล้วก็ข่าวตุมปลาหลอกปลาตุ๋มแงมเลนพ่อแล้วก็นแลเรกจะเอาไปกินอยู่เืออ้นใหญ่แลพี่น้ออ้นพนยาพวกคนบระเับข้าวเนาะเดี๋ยวรอติดตามต่อไปพี่น้อง เอาหนูมาค้างหม้อพี่น้องเด้อค้างหม้อสีต้มปลาหม้อป่าเลาก็ใส่หัวข้าหัวสินไคใบมะกรูดมาพี่น้องเนาะนจะตื่นพักถักกาดซอมที่ออนซื้อมาออนสีลวกเุ่นเจ้ามักเล่นนี่เ็นีะพี่น้าาองหมักเล่นหอมแดงหมักเพ็ดหมักเล่นเฮสิปปิ้งมันจะเป็นป่าป่านี่ป่าเออนเพื่อนซื้อมาแล้วให้พเ,เพิ่นเพิ่นให้โอนมาเฮ็ดอยู่นี่เราพี่น้องเด้อ เสร็จแล้วอมกัเส็จไปสู้ไว้กินเพื่อนเพื่อนเลยจ้าขาักเข้าน้องเพื่นแงาลูกแม่อนะเห็ดคอไก่มาเพื่อกับเมื่อยน้องพี่น้องนะเางองนาะกาอ้นกระดังไพ่เลยพี่น้องเด้อดังไพ่อยู่ข้างในเพราะว่าข้างน้องมันลมข้างน้องมันลมเลยอ้นก็นเลยมาดังเห็ดกินอยู่ข้างใน,นมือใดมันบ่ลมอน้นกะออกไปเห็ดอยู่ข้างนอกระจ้าดังพื้นเลยดังพื้นน้ำดังผ่านน้ำพี่น,น้องมัน ไปจึงบ่เปลืองปันใดเราก็ประหย,ยัดเงินเราไปตื่นอี้วนซีมาล้างพักไว้ล้างให้ลวกพี่น้องแล้จ้างเขาต้มปลาซื้อมาลายอย่างพี่น้องใบมะกมรูดอวนซื้อมาไว้พี่น้องเด้แต่มีอ่าพักนางตูุ่อนกะยังสองต้นพี่น้องเด้มันตายแล้วมันตายเม็ดเลยแพงไว้สองต้นนะ ใส่มันอันนั้นก่อนน้องใส่ปุ๋ยใส่ยางตืมอีกคนกันหนึ่งซื้อประแดกมาประแดกกินกระม็ดซื้อผักกาดจอมมาเออผักกาดจอมพีน้องพักผักกาตดต้นพักทางไทยพีพย่นเอาผักกาดหินเลยจ้าซื้อหมูมาไว้พี่น้องเอาไว้เห็ดกินเอาลูกทีกับลอกกระซีพัใส่สมักเซเวอร์หูเขาเจ้าพี่น้อง ก็นี้ก็หม้อต้มปลากําลังพดลงไปเนอะหม้อต้มปลาก็มีใบมะกรูดตัวข้าวของสินค้าให้มาเล่นก็มีมะขามนะพี่น้องเนาะใส่สม้มมีหม้อพดแล้วอุ่นก็สิได้เอาปลาลงจ้ากันปลาเ้าก็จะแข็งแๆน้องพอออกจากซองผิดเอมามเตยล้ออุ่นเชียวลองไปก่อน ปลาแล้วก็สิลวกพักต้อแล้วก็สิมาปิ้งเพ็ดหอมแดงเห็ดเจ้วต้อเลยพี่น้องแต่หมอ้อคนเขาก็เอาปลาลงข้างไปนี่อันนี้เขาก็เอา้าหม้ออัดไว้ี๋ยวรอให้มันเดือด หลังจากที่หมอผดแล้วเอนก็ะสีมาพักลงเลยพี่น้องเด้เอพอเราได้ซีมแล้วแล้วมนะันพอดีนะพี่น้องนะเนาะเครื่องปรุงเขาก็มีแต่เกลือเปน็นนัวข้างนอกพอดีแล้ากระสีเอาพักลงพักบัวพักหอมลงไปจากแล้วแล้วเอาก็สีมาวกลักโตอไร่อเนาะ ตอนกันมาคางหม้อสิลวกพักต่อเด้อจ้าพี่น้องมันเป็นหม้อพี่น้องหม้อสิลวกพักกระโขดแล้วหม้อเราก็ได้ใส่เกลือเด็กพี่น้องเด้อพักลงไปพักงงไปเนาะน้องเนาะลวกเลาเวลาข้าวลวกมันสนุกมันกระเบิดลายเด้อพี่น้องตอนลวกมันคือลายอยู่อากาศเย็นยดีแล้วอนกัน ผักกาดซ้อมเลยพี่น้องเดี๋ทางลาวเพิ่นสิเอิ้อนผักกาดซ้อมแต่ทางไทยเพิ่นสิเอิ้อนผักหนองอุ่นก็นอาจจะเป็นผักกันตุ่งทางลาวเอิ้นผักกาดซ้อมสะดาผักกาดเอินโทรศัพท์พี่น้องทางห้องเพิ่นว่าสิตำกับปูนซูอคนกินอนะ่ะโอ้ยอคนขคาเห็ดกับเพราด้วยวต้มปลาแล้วก็สิมาสู้เล้กินว่าคั้นว่าอยากให้กินเป็นโมงเลย เห็ดกับข้าวแล้วกอนไปกินข้าวแล้วกอนแล้วก็จิ้มตามกระปุนกินไงก,กินเป็นมู่เื่นพี่น้องลวกผักแล้วก็สิทอดไข่น้องลุงนำพี่น้องหาหนออหัดไว้ลวกไข่เลยลวกผักแล้วก็สิมาทอดไข่ทอดไข่แล้ก็สิมาเห็ดแจ่วนะกากถือว่าเซ็จภารกิจแล้วนะพี่น้อง,องพังกเอากระซุกเร้ยๆเลยก็เสเอาพักออกพี่น้อง อพมตก,ก่อนตักสะซาำก่อนานดังเสื้อพื้นมากะงาีอยู่นองเสียบมื้เสียตา แล้ววันนี้เฮก็ซีมาทอดไข่ให้น้องลุงต่อลวกพักแล้วแล้วก็สิมาทอดไข่ให้น้องลุงน้องไข่ดาวทอดไข่ดาวให้น้องลุงไข่ดาวลวกพักก็แล้วทอดไข่แล้วแล้วก็ เพชรแจวต่อกะที่ว่า,ลานะนะแล้วน้องพี่น้องวะข้าวะแล้วพี่น้องเลย,น,เลเลยน,น,นี่ก,กแ็แล้วเลยไข่ดาวน้องรุ่งพี่น้องนั่นก็ปิ้งเพชรได้พี่น้องได้เพ็ดแจวต่อมานี่ ชิจามักเล่นตอปิ้งเพ็ดกะหอมแดงมักเล่นนลันจากที่ปิ้งมักเพ็ดแล้วก็หอมบัวน้องพี่น้องเนาะหอมแดงแล้วก็หอมใบนำเอาไปฉีดเอาวก็มาตำพี่น้องเด้อตำให้มันแหลง โยนกระสีใสผง,องนะหอม,มหอปลอมนะจะได้หอมแซ่มะเร็งใส่หอมปลอมแซ่บหอมพี่น้องจะมาใส่มะเร็งพี่น้องหอมเร็วลงไปใส่หอมปลอมน้ำพี่น้องเลยจะได้หอม ปลาแดกเีาก็ใส่ปลาแดกขวดเาใส่ปลาแดกตอนเอาประแดกขวดมาใส่มาอนี่ปลาแดกขวดแลกแก้วพี่น้องแกมเล่นนี่ก่ะไปกินเพื่ออ้นต่อพี่น้องมัน นี่ก็แล้วแล้วนะพี่น้องน้องนี่ก็สิไปสู่ญ่กินพี่น้องต้มปลาลวกผักทอดไข่ดาวให้น้องลุงแจ่มกเล่นพี่น้องมาเด้อมากินน้ำกันมาสุกูสุกุนเดี๋ยวคลิปนี้คนก็สิเดลาไปก่อนนะจ๊ะพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอดมาใส่ในเด้อจ้าเดี๋ยวคลิปกินไปต่อสิคลิปอยู่ อุอ่นใหญ่หน,น้องพี่น้องนาอหรือว่าคลิไปไอการ่าเนี่ยโมโพี่น้องเราติดตามมึงไปน้ำกันเดีย๋ยวอุนกระจิงนย่อนผักเข้าไปกินอยู่พ่นพี่น้องสบายดีพี่น้องบ๊ายบาย